กุหลาบสีเหลืองแปลว่าอะไร
ไหนดูสิดูสิ
ใครส่งมากันนะ
พี่ฟางซือ มานี่เร็ว มารับดอกไม้เร็ว ช่อดอกกุหลาบใหญ่ขนาดเนี้ย เฮ้ยโรแมนติกจัง
ให้เธอนะ
อะไรนะ ให้ฉันจริงๆเหรอคะ
หาการ์ดสิดูหน่อยว่าใครส่งมาหาเลยหาเลย
แล้วไม่มีการ์ดอะนี่นี่อะไรอะเฮ้ย
เสี่ยว
เสี่ยว อย่าถามฉันนะฉันไม่รู้อะไรเลย ฉันพนัน100 หยวนประธานหลี่ให้แน่เลย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะประธานหลี่
ยังไม่รีบไปทำงานอีก
แกล้งทำไม่รู้
โรแมนติกจังเลย
ให้ดอกไม้ฉันไม่คิดว่าเปลืองเงินหรือไง
อารมณ์บูดขนาดนี้ โรคจิตที่ไหนกันนะส่งไปให้ที่บ้านไม่พอตอนนี้ยังส่งมาที่บริษัทอีก
คนน่าเบื่อนะ
ฉันถามปู่ Google มาแล้ว ภาษาดอกไม้กุหลาบสีเหลืองคือความรักที่จืดจาง และคำขอโทษหรือแปลว่าอีกไม่นานจะเลิกกัน
หลีกไปหน่อยสิ อย่ามาให้ความรู้ฉันเรื่องภาษาดอกไม้ในเวลาทำงานแบบนี้
ตกลงเป็นใครกันแน่
ไปถาม Google เองสิถามฉันทำไม เฮ้ยอะไรอีกล่ะ
เมื่อวานเธอ
หยุดพูดถึงเรื่องเมื่อวานได้แล้วนะแล้วก็นี่ ห้ามพูดถึงเรื่องเมื่อเช้าด้วยเข้าใจไหม
มีใครเขาพูดครึ่งๆกลางๆแล้วหยุดบ้างนี่ฉันคิดเรื่องนี้จนผมฉันมันเธอดูเอาเองสิ ผมฉัน
ฟางซือ
ไม่รู้จักเคาะประตูก่อนเหรอ
มีเรื่องอะไรเหรอ
ฟางซือ ตัวอย่างจากโรงงานทั้ง4แห่งมาถึงแล้วฝ่ายการตลาดคิดแผนใหม่ขึ้นมาฉันส่งไปให้จอยส์เรียบร้อยแล้ว ฉันอยากถามว่าเราควรจะ ตกลงเวลานัดวันเพื่อคุยเรื่องนี้ไหม
งั้นเธอจัดการเลย
โอเคเดี๋ยวฉันจะติดต่อพวกเขาแล้วบอกอีกทีนะ
ฉันหมายถึง ฉันหมายความว่าตอนนี้เธอดูแลโรงงาน4แห่งเองคนเดียวให้เจซินไปดูแลฝั่งจอยส์ก็ได้
ใช่ ฉันก็หมายความแบบนั้นเหมือนกัน ฉันจะไปที่ร้านหน่อย
หลี่ถังนายทำอะไรเนี่ย เจ้าโง่เอ้ย
บังเอิญจังเลย จริงสิ รถคุณยังจอดอยู่หน้าร้านอยู่เลย
เดี๋ยวฉันขับกลับ
ผมไม่ได้หมายความแบบนั้น
เลิกส่งดอกไม้ให้ฉันได้แล้วไม่ต้องขอโทษหรอก
ดอกไม้อะไร
ตอนนั้นเราไม่ใช่เพื่อนกันด้วยซ้ำคุณมีจุดยืนของตัวเองคุณไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่จำเป็นต้องส่งกุหลาบเหลืองอะไรมาหรอก
ผมเปล่านะ กุหลาบสีเหลืองเหรอ?